บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เน้นในเรื่องของการให้การบริการผู้ป่วยโรคไต
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นอกจากจะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคไตแล้ว ยังรักษาโรคทั่วไปด้วย โดยมีบุคลากรทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน และพยาบาลที่มีประสบการณ์สูง
ทางโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์มีความพร้อมในการที่จะดูแลผู้ป่วยโรคไตรวมทั้งผู้ป่วยโรคเรื้อรังชนิดอื่นๆที่สามารถจะมีปัจจัยเสี่ยงเกิดเป็นโรคไตตามมาในภายหลังได้
โรงพยาบาลสถาบันภูมิราชนครินทร์ยังได้ส่งเสริมและสนับสนุนด้านการรักษาผู้ป่วย และให้คำปรึกษาด้านการพยาบาลกับผู้ป่วย ตลอดจนการฝึกอบรม และค้นคว้าวิจัยของแพทย์โรคไต รวมถึงการให้ความรู้กับประชาชนทั่วไป ทั้งยังดำเนินการโดยความร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ
เราก็สนับสนุนนะคะให้แพทย์ของโรงพยาบาลเนี่ยมีโอกาสได้ทำงานวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ในการที่จะให้การดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ยทันสมัย นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังร่วมมือกับองค์กรต่างๆนะคะให้ความรู้แล้วก็ช่วยในการที่จะเผยแพร่ความรู้เรื่องโรคไตเนี่ยไปสู่เรียกว่าทั่วประเทศเท่าที่จะสามารถจะทำได้ ซึ่งก็อยู่ในโครงการแล้วก็ทำอยู่ณปัจจุบันนี้แล้วค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย